ก็ทั้งเรื่องเนี่ยอวยอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ นั่นก็คือเนซุโกะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวเนซุโกะนะครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつか。
อ่าโอเคนะผมก็ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็ช่วยกันกด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับผมก็มีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมที่ไม่ได้กด Subscribe นะครับผมก็เออขอรบกวนนะครับผมคนที่เข้ามาดูนะครับผมถ้าใครว่างนะครับผมก็ช่วยกันกด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับโอเคครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันคลิปเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยครับผม โอเคนะผมต้องขอกล่าว โอไฮโอโกซามัมินาซังโกนิจิวะกันด้วยนะครับผมกับชื่อ Startwo นะครับก็วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิว Addon Minecraft ก็จะเป็น Addon เอ่อดาบพิฆาตอสูรกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็อันนี้เนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับอ่าจะเป็นดาบดาบพิฆาตอสูรอีกตัวหนึ่งนะครับผมอ่าก็เอ่อ end credit เนี่ย <coughs> ที่ผมไปหามาก็จะเป็นของคนไทยนะครับ ก็ถ้าใครเอ่ออยากรู้ว่าเอ่อเจ้าของช่องเนี่ยอยู่อันไหนนะครับ อยู่แบบถ้าอยากรู้ข่าวสารอัปเดตของ Addon อันนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอ่อช่องที่ผมไปดาวน์โหลด Addon นี้มาให้นะครับผมอ่าก็เอ่อต้องขออนุญาตด้วยนะครับโอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเอ่อ Addon นี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันนะครับผมโอเคครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับอ่าก็วิธีการเสกของก็เหมือน Addon หลายๆอันที่ผมรีวิวไปนะครับผมก็ไม่ต้องใช้คำสั่งหรือว่าอะไรเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนครับเข้ามาที่ช่องสล็อตของตัวเองนะครับอ่าหลังจากนั้นให้เลื่อนลงมาครับอ่าก็ให้เลื่อนลงมานะครับอ่าเดี๋ยวผมขอข้ามมารีวิวเจ้าพวกอันนี้ก่อนก่อนนะครับอ่าก็สำหรับเจ้าตัวอันนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อดาบนะครับของของใครเอ่ยของนิชิเอ่ออันนี้ก็จะเป็นดาบนิชิรินนะครับเออก็จะเป็นดาบของนิชิรินนะครับอ่านิชิรินนะครับอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดาบประมาณนี้เลยนะครับอ่าก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันทำยังไงได้ทำอะไรได้นะครับอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับดาบนิชิรินนะเดี๋ยวเราค่อยมา test damage กันนะครับอ่ะเดี๋ยวขอตัดมุมกันนะครับโอเคนะผมก็เดี๋ยวเรามาดูดาบนิชิรินกันนะครับ ก็นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูนะครับอ่าก็เอ่อก็ดูกันนะครับว่าผมตีไปกี่ครั้งแล้วนะอ่าก็ลองนับดูกันนะครับอ่าผมผมก็ขี้เกียจนับเหมือนกันนะโอเค อย่าหนี ผมว่า damage เนี่ยมันก็น่าจะเบานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปครับ เอา damage สิบเองนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นดาบคู่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นดาบคู่นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะ นี่ครับสำหรับดาบ อันนี้ก็จะเป็นดาบของ เอ่อ อิโนสุเกะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดาบของอิโนสุเกะนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดาบของทันจิโร่นะครับ นี่ครับ ดาบของทันจิโร่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เนี่ยถ้าผม เอ่อ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า อันนี้เป็นดาบของใครนะ อันนี้จะน่า น่าจะเป็นดาบของ เอ่อ เจ้าพวกแบบ ล่าธรรมดานะครับ น่าจะไม่ใช่ดาบของตัวเอกมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ่า เพราะผมก็ไม่ได้สังเกตที่ดาบเหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นดาบของทันจิโร่นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนิชิริน โดโซ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าที่ผมอ่านไม่ถูกเพราะว่ามันเป็นภาษาอื่นนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูอันนี้กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill นะครับ skill อันนี้เนี่ย เออ เวลาเรากดใช้ไปเนี่ย เออ มันจะ จะ จะเป็น skill วิ่งนะครับ อ่า เวลาเรากดถือมันก็จะเป็น skill วิ่งนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็น เออ speed นะครับ แต่ว่าจะเป็น speed speed แบบ จะมันจะเป็น speed แรกนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็น เซนเซตอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อ่า ที่มันปล่อยมังกรออกมานะครับ คืออันนี้เนี่ย มันไม่ใช่ภาษาของ เออ แบบ ภาษาญี่ปุ่นนะครับ คือมันไม่ใช่แบบ อักษรอังกฤษที่อ่านเป็นญี่ปุ่นนะครับ คือ อันเนี้ยมันเป็นภาษาอะไร มัน มันอ่านว่าอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่า ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า skill นี้เนี่ยมันจะแรงหรือเปล่านะครับ อ่า ก็เวลาเราใช้เนี่ยเราก็กดค้างไปนะครับ นี่ครับ เวลาเรากดใช้ไป อันนี้โคตรแรงดูทุกคนดิ ทุกคนดู ดู โคตรแรงนะครับ สำหรับเจ้าตัว skill อันนี้เนี่ยโคตรแรงเลยนะครับ นี่ครับ คือ เดี๋ยวผมจะลอง test กับ เออ เจ้าตัว เออ มันชื่อว่าอะไรนะ ผมก็ลืมชื่อเจ้าตัวนี้เหมือนกันนะ อ่า โอเคครับ ไม่ตายด้วยนะครับ โคตรอึดเลย นะครับ ไอ้ตัวตัวนี้โคตรอึดเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็น skill ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ อ่า ก็จะเป็นแบบ skill คลื่นน้ำนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นคลื่นน้ำนั่นเองแบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันนะครับ อันนี้เนี่ย เออ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นของ skill ของเจ้าตัวไอตัวชุดเหลืองนะ ไอตัวสายฟ้านะครับ อ่า นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะ นี่โคตรเท่เลยนะ อ่า ผมก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะ อ่า เอ่อ โลกุเลนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโลกุเลนนะฮะ อันนี้เบเตอร์นะครับ อันนี้นากินะครับ แล้วก็อันนี้ ซิซิซิอะไรอะซิซิรูทินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิบุกินะครับ อ่า เรามาดูอันนี้ครับ อ่า อันนี้ก็จะประมาณนี้นะ โอเค แล้วก็อันนี้นะครับ มิสุกุรุมะนะครับ โอ้โห มิสุกุรุมะนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ คือบางอย่างเนี่ยผมก็อ่านไม่ออกนะ เอาจริงๆนะครับ คือมันอาจจะเป็นภาษาอังกฤษที่อ่านอ่านญี่ปุ่นแหละครับ แต่ว่า <laughs> ผมอ่านไม่ออกนะ ผมอ่านผมอาจจะอ่านไม่ออกเองนะครับ โอเค ก็เวลาเราก็ใช้อันนี้ไปเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะเป็นวงล้อออกมาแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ นี่ครับ นี่โคตรเท่นะครับ คืออันนี้เนี่ยมันจะเป็นท่าของพระเอกนะครับ อ่า หรือเป็นท่าของทันจิโร่นะที่มันใช้ดาบม้วนตัวนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เอ่อ อุกาชินากินะครับ อุกาชิโนกินะครับ อ่า เวลาเรากดใช้ไปก็จะประมาณนี้นะครับ คือมันจะเป็นแบบยังไงอะเหมือน smoke นะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะ อ่า โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู เอ่อ อันต่อไปกันดีกว่านะครับ อ่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ อ่า โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็นของเจ้าตัวเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ อีเซนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ อันนี้อีเซนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ อ่า เหมือนอันเดิมเลยว่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ คิริสกินะครับ อันนี้ก็จะเป็นคิริสกินะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะ คือมันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่า เดี๋ยวผมกดใช้ไปนะครับ เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร อันนี้ก็จะเป็นไมค์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ รูรูรูลุยไมค์อะไรสักอย่างนะครับ ก็ก็เวลาเราก็ใช้ไปเนี่ย มันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ยเวลาเนี่ยครับ คือถ้าสมมุติเวลาเรากดใช้ไปมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่กดใช้ไปนะครับ มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ คุสกินะครับ คุสกินะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะ เวลาเรากดใช้ไปก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว เอ่อ ยูสุเกะนะครับ หรืออินุสุเกะ หรืออะไรสักอย่าง อะไรเก๋ๆอะไรสักอย่างนะครับ <laughs> ผมก็เพิ่งพูดชื่อไปเมื่อกี้ผมก็ลืมไปแล้วนะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เคนเทนโนจุยเลย ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกับไก่กันดีกว่านะว่า skill มันจะแรงหรือเปล่านะครับ มันจะฆ่าไก่ได้หรือเปล่านะครับ ก็น่าจะแรงแหละนะ อ่า โอเค เรากดใช้ไปนะครับ นี่นะครับ ก็ครั้งเดียวตายอยู่แล้วนะครับสำหรับไก่นะครับ นี่ครับ เวลาเรากดใช้ไปมันก็จะประมาณนี้นะ อ่า แล้วเรามาดูเอ่อ มินาโมกิรินะครับ เรามาดูมินามิเอ่อ นั่นแหละครับ <laughs> มินาโมกิรินะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว skill อันนี้นะ แล้วเรามาดูเอ่อเนจิเรสเอ่อยูสุกันนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ เนจิเรยูสุอ่า ก็จะประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู เอ่อ ชิซุกิวาโมดิซุกินะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะ นี่ นี่ครับ เวลาเรากดใช้ไปนะครับ คือมันก็จะประมาณนี้นะ อ่า ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับเจ้าตัวอันนี้นะครับ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเจ้าตัวอันนี้เนี่ยมันเป็นของทันจิโร่หรือเปล่านะ น่าจะเป็นของทันจิโร่แหละครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันครับ ก็จะเป็นคิริม เอ่อ คิเรโคซุมาสกินะครับ อ่า ถ้าออก ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ อ่า โอเค นี่ครับ skill มันก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ เอ่อ อุสุเกะ หรืออิโนสุเกะ อะไรสักอย่างนะครับ ก็ ก็จะประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเซตต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวถ้าเราสมมุติเรารีวิวอันนี้เสร็จนะครับ ถ้าเรารีวิวเซตนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราไปดู เอ่อ spawn กันนะครับ ว่ามันจะมีตัวอะไรกันบ้างนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะมีตัวอะไรกันบ้างนะ โอเค ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ เราต้องมาดูเจ้าตัว skill กันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill นากินะครับ skill นากิเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า สำหรับเจ้าตัว skill นากินะครับ ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อุชิชิ อุชิชิโร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุชิชิโร่นะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ้าตัวอุชิชิโร่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็อันนี้ครับ เอ่อ เพนทอสเดโอนินะครับ เพนทอสเดโอนินะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันทำอะไรได้นะ อ่า เดี๋ยวเรามาลองใส่ในตัว อ๋อ อันนี้จะเป็น เอ่อ ที่เอาไว้ของนะครับ ที่แบบยังไงอะ craft ของนะ ก็น่าจะเป็นเอาไว้ที่ craft ของนั่นเองนะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น content อะไร total นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็คือถ้าสมมุตินะครับ เวลาเรากดค้างไปนะครับ คือมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์เต็มแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ยังไงดีล่ะ พลังนะครับ หรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ ถ้าเรากดใช้ไปนะครับ หรือว่าเรากดค้างไปนะครับ เอ่อ เจ้าตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็คือครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนั่นเองนะครับ ถ้าสมมุติเรากดใช้ skill นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ คือ skill เนี่ย ก็คือแบบ repair ของมันเนี่ย มันจะหายไปนะครับ คือถ้าสมมุตินะครับ เราใช้แบบเล่น เอ่อ แบบ ยังไงอะ แบบเอาชีวิตรอดนะ เออ ถ้าสมมุติเราเล่นแบบเอาชีวิตรอดเนี่ย ผมว่านะ มันต้องใช้อันนี้ช่วยนะครับ อ่า มันต้องใช้อันนี้ช่วยเพื่อแบบเป็นการชาร์จพลังนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวลาเรากดใช้ไปเนี่ย มันก็จะติดสถานะ speed สอง jump boost แล้วก็ regeneration สาม นะครับ ก็เวลาเรากดเข้าไปเนี่ยก็จะประมาณนี้นะ อ่า มันก็จะใส่ช่องประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะ ก็ boost อย่างที่ผมบอกไปนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูไข่กันนะว่ามันจะมีตัวอะไรกันบ้างนะครับ โอเค โอเคนะผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็น เจ้าตัวอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว เอ่ออันนี้นะครับอ่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคือตัวอะไรนะครับอันนี้นะก็อ๋ออันนี้คือเจ้าตัวอสูรนะครับอันนี้คือเจ้าตัวอสูรนั่นเองนะครับอ่าที่ เอ่อ พวกทันจิโร่เนี่ยต้องฆ่านะครับแล้วเรามาดูอันนี้กันนะครับแค่สี่ฟองก็น่าจะรู้แล้วนะครับนี่นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือทันจิโร่ของเรานั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวทันจิโร่นะฮะ นี่ครับ สำหรับเจ้าตัวทันจิโร่นี่ครับ texture ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมว่าแม่งทำได้ดีมากเลยนะครับโอเคเรามาดูเอ่อ เคโอไกกันนะครับอันนี้ก็เป็นเคียวเคียวเคียวไกหรืออะไรสักอย่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นแม่แมงมุมนะครับนี่ครับมันก็จะตีกันนะครับนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกิยูกันนะครับกิยูก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ้าตัวกิยูนะครับอ่าก็วิ่งเร็วนะครับสำหรับเจ้าตัวกิยูกิยูนะครับแล้วเรามาดู เซนิสึกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซนิสึแบบ เอ่อแบบโกรธนะครับตอนที่ตอนที่เซนิสึโกรธนะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับเจ้าตัวตอนที่เซนิสึโกรธนะครับอันนี้ก็จะมาดูร่างแรกกันครับสำหรับเจ้าตัวเซนิสึตอนที่ยังไม่โกรธหรือว่าตอนที่ยังไม่หลับตานั่นเองนะครับหรือว่าตาขาวอะไรสักอย่างนะครับก็จะประมาณนี้นะนี่ครับก็จะเป็นตาปกติเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเซนิสึนะครับสำหรับร่างแรกนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูมุซันกันครับ นี่ครับมุซันนะครับตัวจะสูงกว่าปกตินะครับอ่าก็จะแพ้แดดนะครับสำหรับเจ้าตัวมุซันนะครับคือถ้ามันมีร่างหญิงนี่สุดยอดมากเลยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปครับอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ อุโรโกไดอุโรกุดากินะครับอันนี้ก็จะเป็นอาจารย์ของเอ่อทันจิโร่นั่นเองนะครับที่คอยฝึกสอนทันจิโร่นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นชุดของอาจารย์นะครับผมก็ เอ่อทันจิโร่ก็ได้ชุดนี้นะครับอ่าก็จะเป็นชุดปานวาลีนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูเออเนซุโกะนะครับน้องที่ผมรักนะครับน้องที่ผมชอบมากเลยนะนี่ครับก็จะเป็นน้องเนซุโกะนั่นเองนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ทั้งเรื่องเนี่ยอวยอยู่แค่ตัวเดียวนะครับนั่นก็คือเนซุโกะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวเนซุโกะนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเซตต่อไปกันเลยนะครับ
And no, I'm letting go. I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel,
อ่าโอเคครับผมก็เซตสุดท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นของชิโนบุนะของเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นชิโนบุนะครับชิโนบุก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับก็จะเป็นดาบแมลงนะครับอ่า เจ้าตัวชิโนบุก็จะเป็นเจ้าตัวแมลงนะครับอ่าก็จะเป็นแบบ รักแมลงนั่นเองนะฮะโอเคเรามาดูเอ่ออิโนสุเกะกันครับนี่ครับอิโนสุเกะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวอิโนสุเกะนะครับนี่ถือดาบสองเล่มนะครับนี่รายละเอียดเอ่ออะไรสักหลายๆอย่างนี่คือดีมากเลยนะครับโอเคครับก็สำหรับ add-on นี้เนี่ยก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ โอเค โอเคนะผมก็สำหรับ Addon นี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าใครอยากติดตาม Addon นี้นะครับ ต่อไปนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับผมสำหรับช่องที่ผมไปโดที่ที่แบบช่องที่ผมดาวน์โหลดมานะครับโอเค ก็สำหรับวันนี้เนี่ย ขอตัวลาไปก่อนนะผมสายโยนาระครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปนะครับ คลิปหน้าจะเป็นการรีวิว Addon อะไรก็ติดตามชมกันได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมสายโยนาระครับ ขอบคุณสำหรับ เอ่อจะ ห้าพัน sub แล้วนะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ ขอบคุณจากใจจริงนะครับผมก็อยู่กันไปเรื่อยๆนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมสายโยนาระครับ